ลองไว้
ร้องแล้วเว้ยแม่
นี่
เออ
เราเนี่ย
รอ
อ่ะลุงไม่ทำอะไรเลยลงมือก็ไม่มีอะไรเนี่ยอะไรทำอะไร
รอลุงลอง
รู้อีกแล้วไม่โดน
ล้นเกล้า
เพลงเดียวเหรอ
มีไม้ด้วยไหม บอกกูบอกต้องไปอายเขา
ลุงอย่าไปเลยอายเขา สุดยอด
อัดอัดปุ๊บวิดีโอเจ๊งเลย
แกร้องเพลงอะไรของแกอ่ะ